สิ้นสุดการรอคอยนะครับผม สกายวอล์คบางกะปิถึงนิด้าแล้วนะครับผม แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในย่านนี้สายมูห้ามพลาดมีอะไรเดี๋ยวต้องไปชมกันครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆผู้ชม ช่องพง เช็คอินตามอำเภอใจนะครับ วันนี้พงอยู่ไหนนะครับ วันนี้พงอยู่บริเวณสกายวอล์กนะครับ บริเวณ ตรงนี้จะเป็นสะพานลอยนะครับ จะเป็นแฟลตของจันทร์ ตรงไปก็จะเป็นโรงเรียนบางกะปินะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ท่าเรือวัดศรีบุญเรืองนะครับ ที่จะไปประตูน้ำ ผ่านฟ้าลีลาศนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นเรือไฟฟ้าไปถึงมินบุรีเลยนะครับ เพื่อนๆข่าวดีนะครับ วันนี้สกายวอล์กเปิดแล้วนะครับ เปิดแล้วนะครับ เปิดแล้ว เปิดให้เชื่อมต่อจากบริเวณนี้นะทางขึ้นลงท่าเรือวัดศรีบุญเรืองไปถึงรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีบางกะปินะครับ เดี๋ยววันนี้พงก็จะพาเดิน สำรวจดูนะครับ สำรวจดูนะครับ ถึงสำนักงานเขตบางกะปินะครับ ตรงสี่แยกพ่วงสลีเนาะ แล้วก็ อย่างที่ว่าแหละครับ ที่พงแนะนำครั้งแรกนะครับ ว่าสายมูห้ามพลาดนะครับ บริเวณนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองไปสำรวจดูครับไปครับ เปิดแล้วนะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็จะน้ำจะไม่สาดแล้วเพราะว่าตรงนี้เป็น เหล็กเนาะเป็นคานเหล็กจะไม่มีช่องว่างเลย นี่ฮะ ก็เดินสบายแล้วครับ ฝนไม่สาดเนาะฝนไม่สาดลงมา เหมือนช่วง สี่แยกพงศรีไปถึงสามแยกบางกะปินะครับเพื่อนอ่ะก็โอเคประมาณสัก น่าจะประมาณ500 เมตรนะครับ ถึงสี่แยกพงศรีนะ อ่ะเดี๋ยวเราเดินสำรวจกันครับ ตอนนี้ก็มี ผู้คนประชาชนที่อาศัยรวมไปถึงสามเณรพระภิกษุที่ อยู่วัดศรีบุญเรืองเนาะได้เดินขึ้นมาใช้สกายวอล์คบางกะปิแล้วครับเนี่ยก็เป็นประโยชน์ กับนักเรียนนักศึกษาแล้วก็พระภิกษุแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับผมโอเค ก็ทางแอดมินช่องก็ขอบพระคุณ ผู้จัดสร้างแล้วกันผู้จัดสร้างเนาะอ่ะโอเคอาจจะอนาคตอาจจะเป็นของกรุงเทพมหานครนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเราสำรวจกันบริเวณตรงนี้ก็จะมีไปรษณีย์ของจันทร์นะครับไปรษณีย์ของจันทร์นะครับผม นี่ฮะถ้าเดินย้อนไปนะอย่างที่บอกครับมีโรงเรียนบางกะปิแน่นอนนักเรียน ก็ต้องได้ใช้ประชาชนก็ต้องได้ใช้ครับ ที่จะต้อง มานั่งเรือเนาะมานั่งเรือแล้วก็ คล้ายๆว่าต่อไป สำนักงานเขตบางกะปิ ตลาดบางกะปิเดอะมอลล์บางกะปินะครับผมพันทิพย์บางกะปิเนี่ยฮะได้ใช้ประโยชน์แน่นอนนักเรียนนักศึกษาครับเดินกันยาวๆแล้วครับ ซึ่งเป็นข่าวดีนะครับเพื่อนๆ อ่ะโอเค ตรงนี้ระบบไฟโอเคก็ดีครับดีครับ น่าจะมีสังกะสีแหละแต่ว่า ถึงไม่มีสังกะสีตรงนี้ฝนก็ไม่น่าจะสาดครับเพื่อนๆ อ่ะไปต่อ อ่ะ ก็ เดินกันสบายๆแล้วครับเดินกันสบายๆระยะทางก็ประมาณ2กิโล2กิโลได้2กิโลได้นะครับจาก ท่าเรือเนาะทางลงท่าเรือวัดศรีบุญเรืองไปถึง สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีบางกะปิครับเพื่อนๆอ่ะโอเค เดินกันยาวๆ อ่ะก็มีประชาชน นะที่พักอาศัย อยู่บริเวณย่านนี้ก็ เดินขึ้นมาใช้บริการสกายวอล์กนะครับ ตรงข้างล่างเนี่ยตรงบริเวณหน้าสถาน ไปรษณีย์คลองจันทน์เนี่ยจะเล็กมากนะครับก็เป็นข่าวดีที่มีสกายวอล์กบริเวณนี้แล้ว ครับผมโอเคเราเดินกันต่อครับ อ่ะจุดตรงนี้ จะเป็นทางลงเนาะเนี่ยก็จะแปลกขึ้นมาหน่อยนะครับผมเพื่อนๆก็ด้านข้างที่ติดกับ เสาเนี่ย ไม่ขวางแล้วฮะ ก็จะได้เดินเต็มที่แล้วอ่ะสังเกตจุดเปลี่ยนเนาะเนี่ย ตรงเสาเนี่ยเสาคานออกมา คาน ใครเขาว่าคานข้ามแยกเนาะข้ามแยก เดอะมอลล์บางกะปิข้ามแยกบางกะปิพ่วงสิริอย่างเงี้ยครับผมนี่ฮะ ก็ ออกมาด้านข้างประมาณนี้ก็เป็นการเสริมสกายวอล์กครับผม มันดูดีมากขึ้นครับระยะช่วงบริเวณจากพ่วงสิริมาถึง ตรงเนี้ยมาถึงนิดา ครับผม กว้างครับกว้างใหญ่ผมว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่สวยนะ สวยเลยล่ะ เพราะว่าเราไม่เดินหลบหลีกแล้วก็ก้มเนาะเนี่ยเราจะเดินแบบสบายมากเลยครับ เดินลูๆมากเลย เนี่ยด้านข้างก็ชมวิวรถ ที่ฝั่งมาจากถนนลาดพร้าว เดอะมอลล์บางกะปิก็จะมาลงนิดา สวยดีครับสวยดีเดินสบายๆประมาณ500เมตร500 เมตรประมาณนี้ครับ แถวนี้ก็จะมีที่พักอาศัย นะครับเป็นคอนโดเนาะเป็นคอนโด ครับผม ตรงนี้จะไม่มีทางลงนะครับก็ลงก็จะประมาณสี่แยกพ่วงศิริเลย ครับผมถนนพ่วงศิริ แล้วก็สถานีตำรวจนครบาลลาดพร้าวแล้วก็สำนักงานเขตบางกะปิ นะครับซึ่งอยู่ตรงบริเวณสี่แยกพ่วงศิรินะครับเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นมุมหัก ขวาเนาะก็จะมีเตือนว่าระวังหัว ครับผมมีสัญลักษณ์บอก ครับผม นี่ฮะ ประมาณนี้ โอเคน้ำก็จะไม่สาดนะครับแต่ก็จะมาสาดช่วงนี้ เนี่ย ช่วงโหว่เนี่ยน่าจะสาดแหละ เดินมาหน่อยนึงก็เหมือนเดิมแล้วครับก็จะมีเสาอยู่ด้านกลางแล้วก็เดินออกด้านข้างด้านซ้ายด้านขวา ก็ เป็นการอัปเดตนะครับอัปเดตเปิดแล้วนะครับก็คือสิ้นสุดการรอคอยสกายวอล์กเปิดถึง นิด้าแล้วนะครับเปิดถึงนิด้าแล้วเนาะสิ้นสุดการรอคอยซึ่งเป็นข่าวดีกับผู้คนในย่านนี้นะครับที่จะยกระดับ การเดินเท้านะครับการเดินเท้าในย่านนี้ซึ่งจะสะดวกปลอดภัยนะครับ ตรงนี้ฝนสาดแน่นอนครับเป็นตรงกลางฝนสาดแน่นอนครั้งที่แล้วก็เคยมาทำคลิปนะครับคลิป EP 13 ก็สาดเต็มๆแล้วฝนตกหนักด้วยก็ ตรงนี้ระวังไฟดูดไฟช็อตแล้วกันเวลาเขาเปิดไฟนะครับเนี่ยโดนเต็มๆข้างหน้าก็เป็นสี่แยกพงศรีนะครับที่ทำ คลิปครั้งที่แล้วเนาะว่าจาก พันทิพย์ถึงสี่แยกพงศรีนี่ก็เป็นทางลงถนนพงศรี ครับ เปิดแล้วครับ ฝั่งนู้นก็เดินไปหน่อยนึงก็จะเป็นสำนักงานเขตบางกะปิถ้าขวามือเนี่ย ที่ว่าสายมูห้ามพลาดเนี่ย ที่ลงฝั่งขวามือเนี่ยฝั่งสถานีตำรวจนครบาลลาดพร้าวนะครับก็จะเป็น องค์ท้าว เนาะมหาพรหม ซึ่งเป็นจุดบริเวณสี่แยกตรงนี้นะครับซึ่ง มีผู้คนมากราบไหว้มาสักการะขอพรนะครับซึ่งจะอยู่ตรงจุดบริเวณสวนบางกะปิเลย เดี๋ยวคงจะ แผนกล้องไป นี่ฮะ EP ที่แล้วก็ถึงบริเวณนี้นะครับตอนนี้เปิด เต็มที่แล้วครับสิ้นสุดการรอคอยเนาะ ก็รออีกฝั่งนึงนะครับที่จะไปแยกลำสาลีเดี๋ยว EP ต่อไปจะพามาอัปเดตนี่ฮะ สายมูต้องมานะครับห้ามพลาด ก็อยู่บริเวณตรงนี้นะครับนี่แหละสวนบางกะปิเนี่ยทางลงไปแล้วก็ เดินลงมาหน่อยหนึ่งก็จะเจอ องค์ท้าว มหาพรหมเนาะ พรหมสีหน้านะครับผมส่วนอีกที่หนึ่งนะครับที่จะแนะนำเนาะอนาคตอาจจะมีสกายวอล์กเดินไปถึงนะครับตรงบริเวณนู้นจะเป็นหัวช้างนะครับเป็นถนนรามคำแหงซึ่งก็สามารถเดินไปต่อได้นะ อนาคตอาจจะมีสกายวอล์กอย่างที่พูดไปนะครับผมนี่ฮะก็จะเป็นหัวช้าง เป็นสามแยกเป็นถนนรามคำแหงก็เดินไปไม่ไกลครับเดินไปไม่ไกลเดินไปไม่ไกลเนาะก็ประมาณนี้นะครับก็สรุปว่าสกายวอล์คบางกะปิ สิ้นสุดการรอคอยนะครับเปิด ใช้เต็มที่แล้วครับผมจากสถานีรถไฟฟ้าบางกะปิ สายสีเหลืองบางกะปินะครับถึง แยกนิด้า นะครับผมโอเคครับผม ก็ถ้าเป็น EP หน้าเนาะก็รอ อัปเดต แยกลำสาลีเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับผมสวัสดีครับ